สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับมีดหลุดจองอีกแล้วนะคะ จากทางร้าน ก็จะรอบนี้ก็จะเป็นโบวี่นะคะ เป็นโบวี่มีทั้งด้ามประกบและด้ามสวม ทำจากเหล็กแหนบนะคะทำจากเหล็กแหนบ เหล็กแหนบทั้งหมดเลย ก็ จะมี อันนี้โบวี่ โบวี่เล่มเล็ก เล่มเล็ก เล่มนี้ใบจะอยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ 9 นิ้ว ราคาก็จะอยู่ที่ ราคาเล่มนี้จะอยู่ที่ 900 บาทค่ะ เล่มนี้จะเป็น เหน็บ กึ่งโบวี่นะคะ เหน็บกึ่งโบวี่ด้ามสวมค่ะ ก็จะเป็นด้ามสวมขัดขาว ประมาณนี้นะคะ ก็ใบ 12 นิ้วอะค่ะ ราคาก็จะอยู่ที่ 700 บาท ไม่รวมค่าส่งนะคะ ก็ เล่มนี้ก็จะเป็น เหน็บกึ่งโบวี่ด้ามประกบขัดขาวค่ะ ขัดขาว เป็นฟูลแทงนะคะ เป็นฟูลแทง ราคาก็จะอยู่ที่ 900 บาท ไม่รวมค่าส่ง ตัวนี้จะเป็น เหน็บกึ่งโบวี่เหมือนกันค่ะ ใบ 12 นิ้ว แต่เป็นขัดครึ่งใบนะคะ เล่มนี้จะเป็นขัดครึ่งใบ เล่มนี้ก็ เหน็บกึ่งโบวี่ ใบ 13 นิ้วค่ะ ขัดครึ่งใบ ประมาณนี้ค่ะ ก็ราคาก็จะอยู่ที่ เล่ม 13 นิ้ว ราคาอยู่ที่ 1,000 บาท ไม่รวมค่าส่งค่ะ สำหรับเล่มนี้นะคะ เล่มนี้ 900 เล่มนี้ 900 เล่มนี้ 700 เล่มนี้ 900 ค่ะ ก็ถ้าสนใจเล่มไหนก็ทักมาได้เลยนะคะ ก็เบอร์โทร ใต้คลิปนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ